สามข้อที่ทำให้แฟนเริ่มปันใจไปให้คนอื่น ก็แอดคนคุยเข้ามา หรือบางทีก็ไปมีใจให้คนอื่นมากขึ้น รู้สึกเฉยชากับเรามากขึ้น แต่ครูเกรซจะมีสามข้อมาบอกเรานะ บางทีเราพลาดเรื่องนี้นะ ข้อแรกเลย มันไม่มีการชื่นชมกันอีกแล้ว วันนี้เราลองมานั่งนึกดูนะว่าเราชมแฟนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ <laughs> ปีที่แล้วหรือเปล่า หรือหกเดือนที่ผ่านมา สามเดือนที่ผ่านมา มันน้อยเกินไปนะคะ มนุษย์ทุกคนเนี่ยโหยหาการยอมรับนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการชื่นชมมันคือของขวัญที่ล้ำค่าสำหรับเขามากๆเลยนะคะ พยายามมองหาจุดดีของเขาให้ได้นะ ครูเกรซเชื่อว่าทุกคนจะมีข้อดีอยู่เสมอ แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งเล็กน้อย แต่คุณต้องหยิบขึ้นมาชื่นชมให้ได้ค่ะ เพราะเขาจะรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยมีคุณค่า และครูเกรซบอกไว้เลยว่ามือที่สามส่วนใหญ่ใช้วิธีนี้ทั้งนั้น ข้อที่สองค่ะ อยู่ด้วยกันนะ แต่ไม่กล้าแสดงออกความรู้สึกที่แท้จริง แล้วมันก็เลยกลายเป็นอะไรรู้ไหม กลายเป็นการสวมหน้ากากเข้าหากัน ก็คือไม่พูดความจริงกันนั่นเอง ความรู้สึกลึกๆ ถูกซ่อน ถูกเก็บไว้นะคะ สิ่งนี้ไม่ work เลยทุกคน เวลาคุณมีปัญหากันขึ้นมา คุณจะขุดขึ้นมาพูดหมด ถูกไหม แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า เฮ้ย บางทีฉันมีปัญหากับเธอเรื่องนี้ แต่เธอก็ไปดึงเรื่องนู้นเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาพูดในสถานการณ์นั้นด้วย มันก็เลยทำให้การทะเลาะกันเนี่ย มันยิ่งบานปลายเข้าไปใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นครูเกรซมองว่าเราหยุดสวมหน้ากากเข้าหากัน พยายามพูดความรู้สึกที่แท้จริงออกไปบ้างนะคะ ว่าเราเครียดอะไร เรารู้สึกน้อยใจยังไง เรารู้สึกท้อแท้ยังไง เรารู้สึกเศร้ายังไง เรารู้สึกกังวลกับอะไร แต่ว่าไม่ใช่พูดพร่ำเพรื่อนะ ถ้าพร่ำเพรื่อนี่บางทีมันก็กลายเป็นความน่าเบื่อนะคะ ก็คือพูดให้มันเป็นผู้ใหญ่อะ นึกออกใช่ไหม สมมุติเขาเป็นคนกลับบ้านดึกมาก เราอาจจะบอกนิดนึงว่าเรารู้สึกกังวลจังเลยอะ รู้สึกแบบนอนไม่ค่อยหลับมาหลายวันแล้ว เป็นห่วง ไม่อยากให้กลับบ้านดึกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เราก็แชร์ในในส่วนความรู้สึกของเรา ข้อที่สามค่ะ ขาดการแบ่งปันความฝันซึ่งกันและกัน ขาดการแชร์ซึ่งกันและกันนั่นเองนะ เป้าหมายชีวิตความฝันอะไรเงี้ย เราหยุดพูดกันมานานแล้ว <laughs> อันนี้แหละครูบอกให้มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกอยากแอดคนคุย เพราะยังไงแล้วนะ มนุษย์เนี่ยเขาอยากได้สิ่งนี้ค่ะ เขาอยากเขาโหยหา ได้บอกว่าวันๆเนี่ยนั่งคิดว่า เอ้ย ตอบโจทย์ชีวิตฉันต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ฉันจะต้องเอ่อมีวิธีการยังไง จะต้องไปทำอะไร โปรเซส ของฉันคืออะไร อะไรเงี้ย เป้าหมายชีวิตของแต่ละคนน่ะ มันเล่นอยู่ในหัวทุกวัน แล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้คุยกับใครเลย โดยเฉพาะกับคนที่เป็นคู่ชีวิต คุณคิดว่าเขาจะหาคนคุยไหม มีโอกาสสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราพลาดเรื่องนี้ เราไม่คุยกับเขาเรื่องนี้เลยเนี่ย บางทีเขาก็หาที่คุย ครูเกรซได้สอนเทคนิคนะคะ ในการโปรแกรมจิตไม่ให้แฟนคิดนอกใจไว้ใน อีบุ๊กชุดนี้นะคะ สั่งจิตไม่ให้แฟนคิดนอกใจ อันนี้เราเอาไปอ่านได้เลยนะคะ อันนี้สอนให้พวกเรารู้ว่าต้นเหตุของการนอกใจมาจากอะไรบ้างเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะ ที่หลายคนมองข้ามนะคะ แล้วก็หลายคนพลาดหรือมองไม่ออกว่า เฮ้ย ถ้าเราทำแบบนี้ หรือสถานการณ์มันยังเป็นแบบนี้ โอกาสที่เขาจะไปแอดคนคุยมันเป็นไปได้ นึกออกไหม แต่บางทีด้วยความเคยชิน หรือด้วยความที่เราคิดว่า ไม่หรอกนาอะไรประมาณนั้นอะ ไอ้ตรงนั้นแหละบอกว่าเออเราต้องเราต้องฉุกใจนิดนึงนะคะในการที่จะเริ่มมาเติมเต็มช่องว่างทางความสัมพันธ์ตรงนี้ให้เต็มนะอ่ะแล้วก็จะได้เทคนิคเนาะโปรแกรมจิตให้แฟนเนี่ยอยากซื่อสัตย์กับเราเองโดยธรรมชาติโดยที่คุณไม่ต้องไปบังคับเขานะคะไม่ต้องไปยัดเยียดว่าทำไมคุณไม่ซื่อสัตย์กับฉันทำไมคุณถึงไม่รักครอบครัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณใช้วิธีการในอีบุ๊กชุดนี้นะบางทีเนี่ยคุณไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเลยเขาจะค่อยๆถอยห่างออกจากคนคุยของเขาเองเพราะว่าเขารู้สึกเติมเต็มทางความรู้สึกแล้วไงเวลาอยู่กับคุณคนเรานะถ้ามันรู้สึกเติมเต็มจิตวิญญาณกับใคร เขาจะไม่อยากไปแอดคนคุยเพิ่มค่ะแต่เขาจะถนอมคุณมากๆเขาจะหวงคุณมากๆเพราะว่า คุณคือเขาเรียกว่า จุด สุดที่มันเป็นความต้องการของมนุษย์ของเขาแล้วนึกออกไหมคุณสามารถเติมเต็มให้เขาได้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้วิธีการในอีบุ๊กชุดนี้ไปเนี่ยลงมือทำด้วยเป็นเวลาที่ต่อเนื่องนะคะแล้วใครที่อ่านหน้าไหนไม่เข้าใจก็สามารถทักมาถามแอดมินได้เลยนะคะว่าครูเกตหน้าสิบสี่อ่านไม่ค่อยเคลียร์เลยความหมายคืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทางเราจะแนะนำให้ได้นะคะอยากให้ทุกคนนำไปใช้แล้วก็นำไปปฏิบัติเนาะเพราะว่าความต่อเนื่องนะคะมันจะช่วยให้เขาเนี่ยเปลี่ยนความเชื่อในสมองของเขาได้ ตอนนี้เขาอาจจะมองเราเป็นศัตรูตอนนี้เขาอาจจะมองเราเป็นคนที่ถูกแยกทีมออกจากกันแต่ครูเกตบอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถแก้ไขได้ด้วยการที่เราเริ่มเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนคำพูดที่มันใช่นะคะสำหรับสมองของเขาด้วยนะคะอ่ะราคาเต็มของอีบุ๊กชุดนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะใครอยากได้โปรอยากได้ความรู้ดีๆแบบนี้ครูเกตจัดโปรให้เพียงแปดร้อยเก้าสิบเนาะติดต่อแอดมินไปที่โปรไฟล์หน้าช่องนะคะจะมีวิธีการสมัครรับอีบุ๊กไว้ให้หรือว่าไปที่คอมเมนต์ก็ได้นะคะเดี๋ยวครูเกตทิ้งข้อความไว้ให้ไปเอาความรู้ที่ช่วยกันนะคะยังไงก็ลดการบังคับยัดเยียดหรือว่าตามส่องอะไรพวกนี้ลดออกไปให้หมดเพราะว่าคุณจะกลายเป็นคนที่ไร้ค่าในสายตาเขามากๆ